พ่อ ใครมา
ไปรษณีย์
สวัสดีครับ
ทีครับกลับไปก่อนเดี๋ยวพ่อให้พลอยโทรหา
ทำไมอะครับ
บอกให้รีบกลับไปก่อนเดี๋ยวแม่เขาออกมาแล้วจะวุ่นวาย เร็ว คุณกลับไปก่อนนะวันหน้าค่อยมาใหม่ วันนี้แม่อารมณ์ไม่ค่อยดี นะคุณกลับไปก่อน
ไปจับมือมันทำไม เข้าบ้านไปซะ
เบาๆนะแม่
ผมขอโทษนะครับ
คนเรานี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ ตอนแรกฉันคิดว่าฉันมองคนไม่ผิด ฉันคิดว่าคุณเนี่ยจริงใจกับลูกฉัน แต่เอาเข้าจริง คุณมันก็แค่ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง คุณทำลายลูกฉัน คุณทำให้ลูกฉันเสียใจ สักวันกรรมจะต้องตามสนองคุณ คุณจะต้องเจ็บปวดมากกว่าลูกฉันหลายร้อยหลายพันเท่า ไม่ต้องมาหาลูกสาวฉันอีก ต่างคนต่างอยู่ ฉันไม่อยากให้พลอยมันเจ็บไปกว่านี้
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด